ตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยขึ้นเวทีนะคะ ดิฉันดวงฤดีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ครบ1 ปีที่ดิฉันเนี่ย รักษาอาการป่วยมะเร็ง ทำไมดิฉันถึงเป็น เนื่องจากว่าจริงๆแล้วดิฉันเนี่ย จะไปตรวจเพื่อที่จะผ่าตัดซีสต์ที่เต้านม คุณหมอเลยเตรียมการว่า ก่อนที่จะผ่า จะต้องตรวจเลือดก่อนเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของร่างกาย ปรากฏว่า ตรวจเลือดแล้วเนี่ย ค่าตับดิฉันขึ้นไปถึง 400 ยูนิต ซึ่งปกติ คนเราเนี่ยจะมีค่าตับอยู่ที่ประมาณ 40 เท่านั้นนี่ก็เรียกว่าอันตรายแล้ว ถ้าเกิน 40 ก็เรียกว่าไฮ แต่ของดิฉันเนี่ย 400 กว่า ซึ่งคุณหมอเองเห็นแล้วตกใจก็เลยบอกว่า คุณยังผ่าตัดไม่ได้ คุณจะต้องรักษาตับก่อน ดิฉันก็งง เนื่องจากว่าเมื่อเดือนมกรา ปีที่แล้ว ดิฉันเพิ่งจะไปตรวจร่างกายประจำปี ค่าตับดิฉันปกติดีมาก แต่พอเดือนพฤษภาที่ดิฉันจะไปทำการ ผ่าตัดเนี่ย มันขึ้นไป 400 กว่า ซึ่ง คุณหมอเห็นแล้วตกใจ เพราะว่ามันมากเกินไปถึง 10 เท่าของคนปกติ ดิฉันจึงต้องทำการที่จะไปตรวจว่า มันเป็นอะไร จึงกลับไปหาหมอคนที่เคยตรวจสุขภาพเมื่อตอนมกราว่า ตอนนั้นหมอตรวจอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเกิดจากอะไร เพราะว่าดิฉันเองเคยไปส่องกล้อง เนื่องจากทางญาติพี่น้องมีคนเป็นมะเร็งลำไส้ ดิฉันก็ตรวจอยู่ตลอดนะคะ ก็ไม่มีอะไร คุณหมอเองเขาก็ ขอส่องกล้อง ขอทำซีทีสแกน ดิฉันก็ทำทุกอย่าง ค่ามันก็ขึ้นจริงๆ ค่ามะเร็งขึ้น ในระยะที่เรียกว่าระยะที่4แล้ว ไม่ใช่ระยะที่1 2 3 ซึ่งยังพอรักษาได้ ของดิฉันเนี่ยมันเป็นแบบระยะที่4 เรียกว่าแพร่กระจายแล้วก็ มากด้วย ไปที่ตับ ไปที่ปอด ไปที่ต่อมน้ำเหลือง ซึ่งดิฉันก็ตกใจว่าเอ๊ะในเวลา5 เดือนเนี่ย ทำไมมันขึ้นมากขนาดนี้ หมอเองก็บอกว่าในลำไส้คุณสะอาดดีไม่มีอะไรเลยนะ ผมดูแล้วเรียกหมออีกท่านหนึ่งมาดูด้วย ก็ไม่มีอะไร ดิฉันก็งงมากเลยว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดจากตรงไหนมันถึงลามไปที่ตับ คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะให้ดีก็คือเจาะตับดูว่ามันเกิดจากตับหรือเปล่า แต่หมอที่เนี่ย เรื่องตับไม่เก่ง ดิฉันก็เอาแล้วดิฉันทำไง ระยะที่4เนี่ยดิฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหน หมอได้แต่ส่ายหน้าบอกว่า ผมไม่ทราบ ดิฉันเลยถามไปเลยว่า1 เดือน3 เดือนหรือ6 เดือน ถึงเดือนธันวาไหม คุณหมอก็ไม่ตอบอีกดิฉันก็เลยเอาไงดี เพราะว่าพอดีลูกสาวกำลังจะมีหลานให้จะคลอดเดือนธันวาคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเดือนธันวาถ้าอยู่ถึงตรงนั้นก็ยังเห็น ทีนี้ขอบคุณพระเจ้ามีพี่น้องที่คริสตจักรหาดใหญ่ พอดีได้ไปวันเกิดของท่านในปีนั้นพอดีก็ได้เจอหมอเกี่ยวกับตับด้วย ท่านก็เลยแนะนำหมอตับคนนี้ ก็เลยไปที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อจะไปเจอหมอตับคนนี้ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ท่านขอดูผล CT สแกน ท่านก็บอกว่า เอ๊ะ มันไม่ได้เกิดจากตับนะ แต่มันมาจากตรงลำไส้นี่แหละ แต่มันทำไมในลำไส้ถึงไม่เห็นผมขอ CT สแกนส่องกล้องอีก ช่วงนั้นดิฉันเจอสองครั้ง เหนื่อยมากแล้วก็ทรุดโทรมมากเพราะว่าเวลาทำส่องกล้องเนี่ยจะต้อง ทำหลายอย่าง ปรากฏว่าเขาบอกในลำไส้ไม่มีจริงๆสุดท้ายอ่ะมันไปเจอที่ นอกลำไส้ มันไปโผล่ที่นอกลำไส้เนื่องจากภาพ CT สแกน มันบอกว่าอย่างนั้น แล้วมันก็ลามไปที่ตับด้วย แล้วก็ไปที่ปอดด้วย ช่วงนั้นดิฉันตับปวดมาก มันบวมเพิ่งจะได้รู้คำว่าปวดตับปวดตับเนี่ย ก็ตอนนี้เพราะว่าที่ผ่านมาไม่รู้จักคำว่าปวดตับ ปวดตับเป็นยังไงนะเห็นใครพูดว่าแหมปวดตับจังปวดตับจังเอ๊ะมันเป็นยังไงปวดตับ ก็เลย ให้คุณหมอดูซิว่าเอ๊ะทำยังไงต่อเขาก็เลยเจาะตับ เขาบอกขอเจาะตับว่ามันมาจากตรงนี้หรือเปล่า ไอ้ช่วงเจาะตับนี่แหละ ทำให้ดิฉันเจ็บมากเลย เจ็บถึงขนาดที่ว่า มันไข้ขึ้น หายใจไม่ได้แม้กระทั่งหายใจสูดลมนิดเดียวก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหมันปวดมากจังเลย ปวดจนไม่อยากหายใจอ่ะ ไม่อยากหัวเราะไม่อยากคิดเรื่องขำๆแม้แต่นิดเดียวยังบอกทางบ้านว่าไม่ต้องพูดที่ขำนะคะ พอตอนนี้ขำไม่ได้เลยแม้แต่ขำในใจยังไม่อยากจะขำเพราะว่ามันเจ็บ จนคุณหมอต้องให้ยาคีโมให้ยา มอร์ฟีน เพราะว่าดิฉันเนี่ย เจ็บขนาดที่ว่ายาแก้ปวดก็เอาไม่อยู่แล้ว ดิฉันต้องฉีดมอร์ฟีน วันหนึ่งหลายเข็มอ่ะ มอร์ฟีนก็แรงมากนะคะขนาดที่มันแรงนะมันฉีดแป๊บเดียวมันก็ระงับปวดได้นะคะแต่มันอยู่ได้ประมาณสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมาอีก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็ ดูแลจริงๆเลยช่วงที่ดิฉันหายใจไม่ได้เนี่ย เขาก็ใส่ออกซิเจน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่กับเราในตลอดเวลาจริงๆเลย เราก็ไม่คิดนะว่าในช่วงที่เราหลับอ่ะ พระเจ้าก็ยังดูแลเราอยู่เพราะอะไรวันนั้นเราต้องใส่ออกซิเจนเพราะเราหายใจไม่ได้ เราไม่มีลมหายใจแบบเหมือนกับ มันหายใจได้นิดเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นปอดก็จะทำงานนิดเดียวเขาเลยบอกคุณใส่ออกซิเจนหน่อยนะ ดิฉันก็โอเคใส่ออกซิเจน ปรากฏว่า มันแปลกมาก เครื่องออกซิเจนที่ใส่เนี่ย มันเสีย พยาบาลมาใส่ดิฉันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักแต่ดิฉันก็พยาบาลดูแลดิฉันก็ไม่สนก็นอน ปรากฏว่าถึงเช้า ออกซิเจนมันไม่ได้ทำงานนะคะ มันไม่มีออกซิเจนเลยแต่ดิฉันใส่ออกซิเจนอุดรูจมูกที่ไม่มีอากาศ แล้วดิฉันอยู่ได้ยังไงผ่านไปตั้ง กลางคืนหนึ่งคืนผ่านไปอ่ะ พระเจ้าอ่ะนะ ดูแลเราแม้กระทั่งเราหลับอ่ะ ไม่รู้ดิฉันหายใจตรงไหน จนหมอตอนเช้ามาเห็นหมอตกใจหมอบอกว่าคุณคะ ย้ายห้องได้ไหมดิฉันบอกเอาย้ายดิฉันไปไหน ก็ย้ายไปอีกตึกหนึ่งได้ไหมเพราะว่าตรงนั้นน่ะ มันจะมีทั้งห้องเอ็กซเรย์ห้องปั๊มหัวใจซึ่งจะทันการกว่าที่อยู่ที่ตึกเนี้ย ว่าตึกนี้เป็นตึกของคนที่แบบท้องเสียอะไรแบบเนี้ยตึกกับตึกใหม่อะนะคะ ดิฉันก็ย้ายแต่ตอนที่ย้ายเนี่ยดิฉัน เขาต้องให้รถเข็นไปอะก็บอกให้นั่งได้ไหมบอกนั่งไม่ได้เลยขยับตัวไม่ได้มันปวด เขาก็เลยเอาดิฉันไปรักษา ช่วงที่รักษาเนี่ย มันเป็นมากแล้ว ค่ามะเร็งอะ ตรวจตอนที่ตรวจตับเนี่ยนะคะ คนเราค่ามะเร็งไม่ควรเกิน5 ยูนิต0 ถึง 5 ยูนิตเนี่ยก็คือคนธรรมดา แต่วันนั้นดิฉันไปถึง 6,000 กว่ายูนิต ซึ่งดิฉันก็คิดว่า อันนี้สามีเล่าตอนหลังก็เลยว่าโห 6,000 จาก5 ยูนิต 6,000 นี่มากนะ ซึ่งคุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลเก่าเขาก็ไม่สัญญาหรือไม่บอกเลยว่าดิฉันน่ะจะหายไหม แต่ดิฉันเชื่อในพระเจ้าเพราะว่าสามีบอกว่าเมื่อพระเจ้าให้เกิด พระเจ้าจะรักษาให้หายได้ ให้เราอธิษฐานให้ไว้วางใจ ช่วงนั้นดิฉันก็ตกใจว่าเอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงต่อเพราะเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ยังไม่ได้จัดการอะไรเลยถ้าอยู่อีกได้เดือนเดียวเราจะทำอะไร สามีกับลูกไม่บอกว่าอยู่ได้เดือนเดียวหรือเปล่าแต่ว่า จากความคิดเราเป็นหนักขนาดนี้ถึงขนาดให้ออกซิเจน เราจะไปได้ไหม แต่ ดิฉันก็ไม่ได้ เครียดไม่ได้กลัวอะไรนะคะเพราะว่า อธิษฐานตลอดที่อยู่ห้อง8 วันที่ อยู่ที่ห้องพักเนี่ย เจ็บตลอดนะคะ เจ็บไข้ขึ้นไข้ลงไข้ขึ้นไข้ลงให้น้ำเกลือจนเท้าบวมบวมแบบใส่รองเท้าไม่ได้ คุณหมอก็บอกว่ามัน 6,000 กว่าแล้ว ถ้าไม่รีบให้คีโม มันจะไม่ไหว ดิฉันก็ถามหมอว่าให้คีโมแล้วดิฉันจะเป็นยังไง เขาบอกไม่ได้ครับ ว่าคุณจะตอบสนองไหม แล้วดิฉันขอยาพุ่งเป้าได้ไหมเพราะว่าได้ยินว่ายาพุ่งเป้ามันน่าจะดี เขาก็บอกว่าผมก็ต้องเลือกอีกเหมือนกันว่า จะเอาตัวไหนที่เหมาะกับคุณ ลูกๆก็เลยคิดกันก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าก็ให้สติปัญญากับหมอไม่ใช่หมอเลือก พระเจ้าเลือกพระเจ้าเลือกยาตัวนี้ให้ ซึ่งเมื่อดิฉันให้คีโมเข็มเนี้ย ดิฉันก็รู้สึกว่า หมอบอกว่าพอหลังจากนั้นเดือนนึงอ่ะพอให้คีโมเข็มนี้เสร็จหลังจากนั้นกลับบ้านไปพักรักษาตัว พออีกเดือนนึงกลับมาให้อีกเข็มนึงอีก21วันนะคะ ค่ามันลดลงมากจนหมอแปลกใจอ่ะ จาก 6,000 เหลือ 4,000 หายไป 2,000 หายไปยังไงหมอก็ร่างกายคุณตอบสนองดีมากเราก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าหมอก็งง คุณขอบคุณพระเจ้ายังไงนั่นมันยานะ บอกไม่ใช่หรอก ต่อให้ยาดีถ้าพระเจ้าไม่ช่วยอ่ะ ไม่มีทางหาย ดิฉันก็ยืนยันแบบนั้นอ่ะ จนเข็มที่2 3หมอบอกว่า บางคนอาจจะร่างกายไม่รับต่อยานี้ อาจจะไม่ไหวและอาจจะไปก็ได้เพราะว่าในช่วงเข็ม1 2 3ร่างกายดิฉันเนี่ย เป็นมากขนาดที่ว่า นิ้วมือนิ้วเท้ามีเลือดออกตามจมูกเล็บ ฝ่าเท้าลอก นะเลือดไหล ในระหว่างนั้นดิฉันก็ ทายา ทายาทายาแต่ไม่ได้ รู้สึกว่า โอ้โหพระเจ้าทำไมไม่ช่วยเลย แต่ดิฉันคิดว่า วันนี้ตื่นมายังเดินได้อยู่แม้กระทั่งมันจะเจ็บก็ใส่ถุงเท้าเดินเอา พระเจ้าก็ช่วยพระเจ้าให้เราอดทนอ่ะ ในช่วงที่อยู่ ก็รู้สึกว่า มีอะไรให้คิดหลายอย่างในชีวิตที่ผ่านมา ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไร เราทำน้อยไปไหมเราก็คิด ถึงงานรับใช้ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้ก็บอกพระเจ้าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้เพราะเป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็อาจารย์เคยให้หาของประทานว่าของประทานมีอะไรก็ยังนึกไม่ออก <laughs> แต่ถ้าเกิด ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยทำได้ <laughs> นะคะก็เลยคิดว่า ก็ขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องเนี้ยมันผ่านมาเนี่ยจน8เข็มหมอบอกคุณเก่งมากนะคุณร่างกายคุณทนได้ถึง8เข็ม โอ้โหดิฉันจะไหวไหมทุกครั้งที่ให้ ดิฉันจะเจ็บคอ เหมือนกับน้ำแข็ง คอตีบพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนั้นใครจะโทรหาดิฉันจะไม่มีเสียงพูด แล้วก็ไม่อยากรับสายใครด้วย เพราะมือก็เจ็บกดมือถือก็ไม่ได้เจ็บไปหมด เวลาให้คีโมออกจากห้องคีโมจับอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ย จะเหมือนกับมันเจ็บมากน้ำไหลออกจากก๊อกก็ไม่ได้ดื่มน้ำธรรมดาก็บาดคอ ก็จะต้องดื่มน้ำอุ่นตลอดเวลา ช่วงนั้นก็สามีก็ดีมากนะคะ ทุกเช้าจะมีไข่ต้ม4ใบ ที่เขาจะต้มให้ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องกินไข่ต้มให้มันแข็งแรง เพราะว่าเรากินโปรตีนตัวอื่นไม่ได้แล้วเราทานข้าวได้แค่มื้อละ2ช้อนโต๊ะนี่ก็เยอะแล้วนะคะตอนนั้นน่ะ มื้อละ2ช้อนโต๊ะนี่ยังไม่อยากจะทานเลย แต่ไข่เนี่ย ถูกบังคับว่าต้องกินก็เลยต้องกิน นะคะแล้วก็การรักษาเนี่ยก็ผ่านพ้นไปก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีกำลังใจจาก พี่น้องต้องขอบคุณพี่เป๋า พี่แกะพี่ต้อย ที่มาเยี่ยมและได้เชิญอาจารย์พอง มาอธิษฐานเผื่อ วันนั้นอาจารย์พองไปที่โรงพยาบาล พออาจารย์พองเห็นหน้าอาจารย์ก็บอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไร เดี๋ยวคุณก็ได้กลับบ้าน ดิฉันก็ อาจารย์วันนี้ดิฉันหนักมากเลยนะหนักขนาดที่หมอบอกว่า ยังไม่รู้จะให้คีโมเพราะว่า ตัวเองอะไข้ขึ้นอยู่แต่อาจารย์ฮองบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยวคุณก็หายแล้ว อันนั้นเลยทำให้ฉันยิ่งรู้สึกว่า พระเจ้า บอกผ่านอาจารย์ฮองว่าดิฉันจะหาย วันนี้ดิฉันอะมายืนที่นี่ได้หลังจากที่หมอบอกว่าดิฉันอาจจะไม่รอด วันนั้น50-50พออีกวันเขาบอกว่าคุณ เหมือนกับสามีพูดว่า เขามาพูดตอนหลังว่าหมอบอกว่าเตรียมได้เลยให้แม่ไปสบายๆเขาบอกกับลูกชายแบบเนี้ย ซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าเขาพูดกันแบบนี้มารู้ตอนหลังเนี่ย ตอนที่ออกซิเจนไม่มีลูกชายก็บอกว่าแม่รู้ไหม เขาเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาไว้หน้าห้องอ้าวเหรอ เขาเดินไปทานข้าวแล้วเคยเดินกลับมาก็เห็นเครื่องปั๊มหัวใจอยู่หน้าห้อง ดิฉันก็คิดว่าโหดิฉันรอดมาได้ยังไง พระเจ้าเท่านั้นนะคะ พระเจ้าช่วย ในระหว่างที่นอนไม่สบายเนี่ยอธิษฐานตลอด อธิษฐานขับไล่มันตลอดเมื่อพี่ติ๋วบอกว่าน้องต้องอธิษฐานขับไล่มันตลอดนะเราเป็นวิหารพระเจ้า มันไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในร่างกายของเราเลย และมันเป็นอย่างนั้นจริงๆวันนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาดิฉันไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็เห็นว่าค่ามะเร็งดิฉันลดลงซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าจะให้ดิฉันให้คีโมต่อ ให้คีโมไปอีกชุดหนึ่งครั้งที่แรกแบกเข็ม ดิฉันก็กลัวมากเลยให้คีโมเนี่ย ปรากฏว่ามันลงนะคะจาก 6,000 วันนี้ดิฉันเหลืออยู่ 12 ใกล้จะ ปกติของคนที่0 ถึง 5ดิฉันขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ไปตรวจมันลงแม้กระทั่งนิดหน่อยดิฉันก็ดีใจและคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์จริงๆเราอย่าคิดว่าเราอยู่คนเดียว ขอให้พี่น้องทุกคน เชื่อมั่นนะคะที่ยังป่วยหรือที่มีอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องหนักใจมอบภาระเอาไว้กับพระองค์เพราะว่า พระองค์รักเราและพระองค์ก็สัญญาว่าจะดูแลเราอย่างดี พระองค์ไม่ทอดทิ้งแม้กระทั่งดิฉันยังทำงานกับพระองค์น้อยมากแต่พระเจ้ายังรักเลยอ่ะ ดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะ มีภาพที่ดิฉัน มองเห็นตอนที่ ตอนที่ไม่สบายก็คือเหมือนกับที่พี่แกะส่งมาให้เรื่อยๆบอกว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินในหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ มันเป็นภาพที่พี่แกะก็ส่งมาบางทีรายวันอะแล้วภาพนี้ ก็จำไว้เลยว่าอ๋อ ใช่ในระหว่างที่ทางเดินของเราวันเนี้ย ปลายทางอะ พระเยซูรอเราอยู่ตรงนั้นแม้ว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรที่มันร้าย แต่ เราจะพบพระองค์ตรงนั้นน่ะให้เราอดทนสู้ และยัง นึกถึงคำที่พี่เป๋าแบ่งปันเรื่องของ สามจง สามจงที่ว่าเนี่ยก็คือ จงชื่นชมยินดีในความหวัง ความหวังของดิฉันก็คือว่า ดิฉันต้องการหายโรค ดิฉันมีความหวังว่าพระเจ้าจะช่วย ดิฉันมีความหวังว่าดิฉันจะมีชีวิตอยู่ ได้ทำงานของพระองค์บ้าง เพราะว่าดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็อายุก็มากแล้ว และอันที่สองที่พี่เป๋าก็แบ่งปันว่า จงต่อสู้ความยากลำบาก ดิฉันต่อสู้นะคะ ต่อสู้มากๆถ้าดิฉัน ได้ถ่ายภาพไอ้ที่ดิฉันป่วยมากๆดิฉันน้ำหนักลดไป10 โลแล้ว จากที่น้ำหนักเยอะๆนะคะแต่ตอนนี้ดีแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็อันที่สามคือจงขมักเขม้นในการอธิษฐานอย่างที่พี่เป๋าบอกเลย อธิษฐานตลอดเวลา พระเจ้าไม่มีบอกว่ารอก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยฟังไม่มี พระเจ้าบอกว่าคุณอธิษฐานได้ตลอดเวลาดิฉันตลอดเวลาจริงๆนะคะตอนอยู่ในห้อง ผู้ป่วยเนี่ย อธิษฐานจนคอแห้งคอแห้งจิบน้ำจิบน้ำแล้วก็อธิษฐานอีก เรียกว่าอธิษฐานตลอดเวลา ให้พระเจ้า แต่จริงๆพระเจ้าก็อยู่กับเราอยู่แล้วนะคะแต่มีความรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดกับใครพูดกับพระเจ้าดีกว่า พระเจ้าเท่านั้นนะที่จะเป็นคนที่ต่อชีวิตของเราจึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมอธิษฐานกับพระองค์และให้เชื่อว่าพระองค์เท่านั้นนะคะที่จะดูชีวิตของเราได้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ผมคิดว่าคำพยานที่เราได้ยินวันนี้พี่น้องครับเป็น คำพยานที่ พระเจ้า นำพานะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะน้องดวงเท่านั้นนะครับทั้งครอบครัวเลยพี่น้องครับผมคิดว่า ผมยังนึกภาพว่า คนเราเนี่ยเวลาที่จะต้องเจอนะครับพายุพัดเข้ามาอย่างนี้เนี่ยจะสู้ยังไงนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าความ หนักใจหรือความยากลำบากนี่นะครับต้องขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราได้ยินพระคำของพระเจ้าโทษนะครับครับคำพยานของน้องดวงชัดเจนนะครับครับพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับแล้วก็ทรงโปรดที่ให้พระพรอันนี้เนี่ยมาถึงครอบครัวเราตบมือถวายเกียรติพระเจ้านะครับอาเมนนะครับเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะครับครับอธิษฐานด้วยกันครับขอยังยืนอยู่นะครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า เป็นพระคุณล้ำเลิศของพระองค์ที่ทรงโปรดประทานให้แก่เรา พระเจ้าข้าวันนี้คำพยานของ น้องดวงพระเจ้าข้า ที่ฝ่าวิกฤตต่างๆเยอะแยะมากมายเกินกว่าที่เราทั้งหลายจะสามารถบรรยายได้ พระเจ้าข้าชัดเจนพระเจ้าข้าเป็นสิ่งที่เราได้มองเห็นพระหัตถ์ของพระองค์ เห็นการทรงช่วยเหลือทรงช่วยกู้ของพระองค์เห็นพระองค์เองที่ประทับสถิตอยู่พระเจ้าข้า ในทุกๆช่วงเวลาของความเจ็บป่วยพระเจ้าจนกระทั่ง ผ่านพ้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้พระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าเป็นที่ถวายเกียรติยศกับพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าข้าเราอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดที่อวยพระพรพระเจ้าข้า ให้สุขภาพที่กำลังฟื้นคืนมานี้พระเจ้าข้าได้กลับไปสู่สภาพที่ สมบูรณ์แข็งแรงพระเจ้าข้า เหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงโปรด ตั้งต้นการดีพระเจ้าข้าพระองค์ทำให้สำเร็จทุกสิ่งพระบิดาเจ้าข้าถวายเกียรติประโยชน์กับพระองค์เจ้าเราโมทนาพระคุณของพระองค์เจ้าพระเจ้าข้าขออวยพระพร พระเจ้าข้าสุขภาพร่างกายอวยพรทั้งครอบครัวอวยพรสันติสุขของพระเจ้าครอบครองจิตใจพระเจ้าข้าตลอดเวลา อธิษฐานกราบขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน ดีครับครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับครับ โอ้ขอบคุณพระเจ้าพี่นะครับเป็นวิกฤตการณ์ที่พระเจ้าได้ทรงทำการผ่านพ้นและผมคิดว่าเป็นที่หนุนใจเราทั้งหลายอย่างมากมายนะครับครับ